ครับ
ชื่อดื้อครับ
อืมฮะทำอืม
นำปากกา BP เรื่อยๆ
แล้วมารวมกลุ่มกันได้ยังไงครับ เอาแรกเริ่มเลยที่คุณดื้อเข้ามาเออ
ก็ แรกเริ่ม ก็ทำหนังสือกับกบ
อืม
รู้สึกนะครับแล้วก็มาเจอมานะครับแล้วก็นัดวาดกันครับแล้วก็ตอนหลังก็มีหมูมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
อืม อืม อืม
เต็มๆคอมพิวเตอร์อัปเดต อ๋อ The Day of Computer ครับ
อ๋อ
The Day of Computer ครับ
เออ ก็เป็นการ์ตูนหรือมาก่อนหรือเป็นไงอ๋อ
ใช่ครับใช่
แล้วก็จับพลัดจับผลูก็มารวมกลุ่มกันแล้ว
แล้วผมก็รวมกันครบ4
อ่า
คนครับ
อืมใหญ่คืองานเรามีงาน paint มือ paint อะไรด้วยอยู่ใช่
มีครับก็ทำแล้วแต่เป็นจังหวะตอนไหนอยากทำมือก็มืออะไรคอมก็คอมแต่จะเป็นงาน
อืม อืม อืม
character แล้วก็เล่าเป็นบทความอะไรเงี้ยครับก็เล่นบล็อกมาก่อนแล้วก็
อืม อ๋อ
มาเรื่อยๆ
อืม มีศิลปินอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจเราไหมครับเวลาแบบ
ศิลปิน
ดูงานแล้วแบบเอ้ยชอบงาน เออ
นี่ครับหมู
หมูเลยโอ้โหเคลียร์กันเองครับ
นี่สองคนนี่ครับ ผมก็ตามเขางานเขามาก่อนครับเริ่มเป็นคน
อืม
ได้เดี๋ยวเราก็จ้างไป ก็เนี่ยครับก็ตามงานมาเลยครับก็ส่วนใหญ่ก็
เออ อืม
จะเป็นการ์ตูนไทย
อืม
เป็นพี่ชาติเป็นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ชาติครับมีผลงานอะไรมาบ้างครับที่แบบที่ทำมาอะไรที่แบบเด่นๆของเราที่แบบเอ้ย
นี่ครับหนังสือครับจะออฟ
อ๋อแนะนำเลยครับ
นี่นะครับ
ออกจากค่ายไหนยังไงไม่
ความหวังสีดำครับ
จำกัดใคร อ่า
ค่าย สปริงบุ๊ก
อืม
สปริงบุ๊กอย่าลืมชื่อนะ
ช่วยเล่าเรื่องย่อเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ฟังหน่อยครับเป็นไงครับ
สปริงบุ๊ก ก็ เป็นหนังสือ
อืม
ชื่อความหวังสีดำครับเป็น
อืม อืม
ความหมายของคำว่าความหวัง
อืม
หลายๆรูปแบบครับแล้วก็ทุกเรื่องก็จะมารวมเป็นจุดเดียว
อืม เป็นลักษณะภาพประกอบหรือเป็น
เป็นภาพประกอบ เป็นภาพประกอบ
เอ่
บทความ
ขาวดำทั้งเล่ม
ครับผมขาวดำทั้งเล่มมันก็เป็นรูปผมครับ
เอ่อ อืม
ประมาณ 80% เป็นรูปผมแล้วก็
วางขายเมื่อไหร่ครับ
น่าจะต้นเดือนหน้าครับประมาณที่10เนี่ยพร้อมๆงานเนี่ยครับ
อืม อ๋อพร้อมงานนี้เลยครับ
ช่วงงานเนี่ยครับ
ในงานนี้จะมีขายไหมครับงานที่จะมาถึง
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจครับไม่มั่นใจไม่มั่นใจยังไม่มั่นใจว่าจะ
ที่ไหนก็ได้ อ่า <laughs> เพราะเดี๋ยวขอถามหน่อยครับว่าทำไมถึงตั้งคอนเซปต์กันว่าที่ไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวต้องคนนี้ครับ
อืม
ชื่อเมธวีจิรพงศ์ครับก็ เรียนมาทางด้าน fine art โดยตรง ซึ่งก็คิดว่าอยากจะเป็นศิลปินแต่คง
อืม อืม
ยากมาก <laughs> ก็เลยทำงานเก็บมาเรื่อยๆครับ
อ่าส่วนใหญ่งานจะเป็นงานพวกงาน
ก็ยัง
handmade วาดมือ
ครับวาดลง
สดเออ
บนเฟรม
อ๋อ
จริงจบสาขาภาพพิมพ์มา
ที่ไหนครับผม
ที่ลาดกระบังพอจบมาแล้วก็
แล้ว
เหมือนกับว่าร้อนวิชาก็เลยไม่ได้หางานก็ทำงานเก็บแล้วก็หาแล้วก็แสดงงาน
อืม อืม paint งานอะไรเงี้ยอ่า
ไปเรื่อยๆครับก็เริ่มจาก paint
ผลงานก็คือเป็นลักษณะนี้ป่ะครับหรือเป็นอีกแนวหนึ่ง
เป็น ก็กึ่ง street art นะครับแต่ว่างานมันจะอยู่บนเฟรม
อืม อืม
ส่วนหนึ่งแล้วอยู่บนกระดาษแต่ว่า
อืม อ่ะส่วนใหญ่จะไปแสดงงานที่ไหนกันครับผม
ก็ขอตามแกลเลอรี่ครับก็เอางานไปยื่นตามแกลเลอรี่
อ่า อืม
ฮะ ก็เหมือนว่าพอเริ่มทำงานมาแล้วมันสนุกจนแบบรู้สึกอิ่มตัวกับการทำงานคนเดียว
อืม อืม
ก็ เริ่มหาเพื่อนเขียน
อื
ด้วยกันบ้างแจมกันบ้างอะไรเงี้ย
ม อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเจอกบ
อ่าอ๋อส่วนใหญ่นี่จะเจอคุณกบก่อน
ก็เลยเริ่ม ใช่คุณกบเสร็จแล้วก็เลยชวนเขานั่งเขียน
<laughs> เออ
พอสักพักหนึ่งเขาก็ชวนให้ไปเขียนการ์ตูนกับเขา
อ๋อเอาเขียนการ์ตูนด้วย
แต่ว่าผมไม่ได้เขียนการ์ตูนผมเขียนเป็นภาพประกอบช้าใช่แล้วก็รู้จักคุณดื้อแล้วก็รู้จักคุณหมู
เออ อ่า ภาพประกอบอื ม อืม อืม
แล้วมันก็เหมือนกับว่าเหมือนเริ่มเขียนเล่นมาเรื่อยๆก็เลย
อืม มารวมกลุ่มกันอื
เขียนกัน 4คนใช่ครับแล้วก็รวมเขียนรวมกันมาเรื่อยๆมันก็สนุกดี
ม อื ม
ในบางมุมที่แบบว่า ผมทำงาน
อืม
fine art กับเพื่อนๆที่เขาทำงานทางด้านนิเทศหรือว่า
อืม
งานที่มันแตกต่างกันถามว่างานตรงนี้มันจะสนุกตรงไหนที่มาเขียนร่วมกันอะไรเงี้ยมันจริงมันก็ให้อะไรได้หลายอย่างอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
สำหรับคนที่ อยากจะเขียนอะไรเงี้ย ม
อืมั
นสนุกในเรื่องของการคิดและการต่อการด้นหรือไม่
อืม
ก็เป็นการพัฒนาให้มัน ฝีมือมันขึ้น
อืม
ไปได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าแต่ละคนเขาจะมี skill ของเขาอยู่ พอเรามาทำงานร่วมกัน
อืม
skill แต่ละคนมันก็จะถูก เหมือน ศึกษา
อื
ตัวเองอะศึกษาแต่ละคนไปในตัวเองครับ
ม อืม
ก็ผมก็รู้สึกว่าผมได้พัฒนาอะไรจากงานเนี้ย
อืม
ด้วย ครับ
ครับก็
อืม
ชื่อวสินทร์รัตนธงชัยครับ
อืม
ก็เรียนแพทย์อยู่มหิดลครับ
อืม
ไม่ใช่ครับ ก็เรียนราชภัฏพระนครนะครับก็จบมาประมาณหลายปีอยู่
เออ ด้านไหนครับ
ด้าน นิเทศศิลป์ครับ
นิเทศศิลป์เลยฮะอืม เมื่อกี้สัมภาษณ์ ไปสองคนแล้วเขาบอกว่าคนชักนำจริงๆก็คือคุณกบเลยฮะที่เขาไปติดตามงานมาอืม
อ๋อ จริงๆก็คือ
ก็คือชวนกันมาวาดกัน
อืม
ตาม
อืม
โรงอาหาร food court
อืม
ครับ แล้วก็ วาดกัน3คนก่อนตอนแรก
คือนัดกันมาแบบที่จะมาร่วมกันทำงานเลยหรือ
บางทีก็ ดูจังหวะของแต่ละคน
อืม
ตอนแรกก็จะเก่งๆ แต่ว่าพอวาดไปสักพักก็
อืม อืม
รู้จังหวะ
อืม
ด้นอะไรอย่างนี้ได้
อืม
ก็คือภาพที่เราวาดออกมามันก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดไว้ พอเสร็จแล้ว
อืม
ผมก็ไม่คิดว่าภาพมันจะเป็นอย่างนั้นได้
อืม อื มตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับผม
ตอนนี้ก็เขียนการ์ตูนอยู่ครับ
อืม
แล้วก็ช่วยงานที่บ้าน
อืม
เขียนการ์ตูนก็จะเป็นการ์ตูนตลกซะส่วนใหญ่
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็
เป็นแนวแบบการ์ตูนช่องหรือเป็นพวกภาพประกอบงานนี้แบบเฮ้ยรู้สึกยังไงว่าแบบเฮ้ยโอ้โหแกลเลอรี่
การ์ตูนแก๊กอะครับแต่
ที่แบบพวกคนอาร์ตมาเดินกันอืม
ก็คือก็
อืม
ตอนแรกที่จะทำอะครับก็คือเก่งอะครับ
อืม
เพราะว่าไม่เคยลงสีกำแพง
อืม
แต่ว่า
อืม
งานที่วาดด้วยกันนะครับ ก็คือช่วยได้
อืม
คือ A1 A0 เราก็วาดมาแล้ว
อ่า อืม
แล้วก็ได้ไปเทสงานตามที่ต่างๆ ก็เหมือนกับช่วยฝึกมือให้เรา
อืม อืม
ตอนที่ทำก็เลย ก็คือก็ไหลครับ
อืม
ไม
อืม่
เชิงน่ารัก แล้วก็ detail มันจะเยอะ
อืม อืม
คนก็อาจจะไม่ชอบ ซึ่งก็คิดว่าคนไม่ชอบน่าจะเยอะกว่าคนที่ชอบ
อืม อืม
ซึ่งมันดูยากครับ พอเอามารวมๆกันแล้ว
อืม อืม
ก็คือ เฉพาะคนที่ชอบจริงๆเท่านั้นครับ
อืม
คิดว่านะครับ โดยส่วนตัว
อืมอย่างน้อยมีผมหนึ่งในนั้นนะครับที่ชอบนะครับ
ครับ
ไม่น่ามีครับไม่น่ามีน่าจะเป็นพื้นฝั่งนี้ก็จะมี
อืม
paint ครับ
ฝั่งนี้จะเป็น
ฝั่งนี้อาจจะเป็นรูปที่แสดง
ผลงาน
มาติดใช่ผลงานที่วาด
เต็มผนังเลยไหมครับ
ฝั่งนี้จะมีทั้งหมดประมาณ18ชิ้นนะครับ
อืม 18 ชิ้น
18 มีชิ้น A1 ใช่ใส่กรอบมาครับแล้วก็มีชิ้นแบบ A มันจะมี
ใส่กรอบอย่างดี อืมก็เป็นงาน
A1 อ่ะ A1 กับ A0 เนี่ยมีประมาณ 6ชิ้นครับก็จะมีแบบชิ้น
อืม อืม
A3
อืม
A4
เอส
ใช่มี A3 A4 ด้วยก็จะอยู่ข้างใต้ A พวกที่เป็น
อืม
A1 ครับ มีหลายชิ้นอยู่แล้วฝั่งนี้ก็จะมีงานที่แยกแต่ละคนนะจะมี4ชิ้น
อืม อื
ครับ
ม
ขายครับก็จะมีการไม่ได้ประมูลครับก็จะมีการขายแต่งานจองได้ใช่ใช่ครับ
อืม อืม จองเลยใครมาก่อนก็ได้ก่อน อืม
ก็รับหลังงาน
อืม ขอวันเวลาอีกทีนะครับเปิดงานกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขอเวลา วันเปิดงานนะครับ
อืม
วันเปิดงานวันที่15กุมภาพันธ์ตรงกับวันศุกร์นะครับ
อืม
เราน่าจะมาประจำคิวที่เนี่ยสักประมาณ 4-5 โมงก็มาแล้ว
4 โมงเตรียมตัวแล้วอืม
มาเริ่มมาได้แล้วครับตอนนั้นก็คงจะ
อืม
เริ่มที่จะเปิดให้คนทยอยเข้ามาแล้ว แล้วอาจจะมีกล่าวเปิดงานพูดถึงคอนเซ็ปต์งานนิดหน่อยแล้วก็จะปล่อยให้ทุกคนได้ชมงานกันอย่างอิสระแล้วครับ
อืม อืมอืม อืมปิดถึงกี่ทุ่มครับวันนั้น
ปิด 2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มนะครับ
นี่
ยังไงคนที่อยากมาดูงานก็รีบมาดูนะครับ
รีบมา
นะ
ครับ
เพราะจะเห็นกันสี่ครบสี่คนศิลปินนี่ก็คือในวันงานเปิดนะครับ
ใช่
วันอื่นอาจจะไม่แน่ครับ
ครับคือ
วันปิดมาไหมครับ
วันปิดต้องมา <laughs> วันปิดต้องมาเก็บงานครับวันปิดก็ต้องมา
<laughs> วันปิดมาครับปิดถึงวันที่เท่าไหร่นะแสดงถึง 15 มีนา
ครับ 15 ครับถึงอีก15มีนา ครับ
ก่อนหน้านั้น1วันก็วันแห่งความรักพอดีนะครับก็ไปเที่ยวกันให้สนุกเต็มที่แล้วก็วันที่15ก็มาดูงาน
ใช่ ใช่ ถ้า 14กุมภาไปไหนแล้วไม่ได้กลับบ้านกลับช่องมาที่นี่ต่อ
<laughs> มาที่นี่ครับ
มาที่นี่ต่อแล้วค่อยกลับบ้านครับที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้ครับ ครับ ติดตามได้ครับใน เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศในวันงานด้วยนะครับแล้วก็จะทยอยอัพคลิปลงนะครับผม
ที่สำคัญนะครับอย่าลืม SOS Comic
โอ้ย
นะครับผมก็เขียนลงอยู่นะครับเล่มโมนาลิซาเนี่ยจะได้เจอกับผม
ดีมาก ครับผม ใช่ครับคุณหมูลงด้วยนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ